สวัสดีคุณผู้ฟังท่านค่ะ ขอบเขตไม่เกี่ยวกับคนอื่น พวกเขาเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรา เป็นเรื่องเกี่ยวกับการสร้างโครงสร้างและความสงบเรียบร้อย เพื่อปกป้องระดับพลังงานและอารมณ์ของเรา มีการกำหนดขอบเขตไว้ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องประนีประนอมกับตนเอง และไม่ต้องพบว่าตนเองอยู่ในสถานการณ์ที่เราไม่อยากเข้าไปด้วย เมื่อเราสร้างขอบเขตที่ดีกับผู้คนในชีวิตของเรา มันจะทำให้เราอยู่ในความจริงได้ง่ายขึ้นมาก และยังสอนให้คนอื่นปฏิบัติต่อเราด้วย เมื่อเราไม่มีขอบเขต ผู้คนมักจะเดินไปทั่วในอารมณ์ของเรา ข่มเหงเรา และปฏิบัติต่อเราเหมือนพรมเช็ดเท้า ซึ่งส่งผลให้เรารู้สึกเหนื่อยล้า และถูกเอารัดเอาเปรียบ และยังอาจนำไปสู่ความวิตกกังวลทางสังคมอีกด้วย การสร้างขอบเขตที่ดีเป็นสิ่งสำคัญในทุกด้านของชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงาน กับเพื่อน ครอบครัว บุตรหลาน และกับคู่ของเรา ขอบเขตคือข้อจำกัดที่เรากำหนด และจะมีผลตามมาหากถูกละเมิด ผลที่ตามมาเหล่านี้อาจแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับขอบเขตที่ถูกข้าม และบ่อยครั้งที่เรากำหนดขอบเขตอันมั่นคงในชีวิต ผู้คนส่วนใหญ่จะเคารพพวกเขา หากเราต้องการสร้างขอบเขตที่ดีในชีวิต ต่อไปนี้คือวิธีเริ่มต้น ขั้นตอนที่หนึ่ง ไปที่จุดปัญหา คิดถึงด้านต่างๆในชีวิตที่เรารู้สึกว่าถูกเอารัดเอาเปรียบหมดแรง ลองนึกถึงจุดที่เราประนีประนอมกับตนเองมากเกินไป หรือจุดที่เรารู้สึกผิดหวัง หรือไม่พอใจอยู่ตลอดเวลา พิจารณาชีวิตครอบครัว ความสัมพันธ์ ชีวิตการทำงานและอื่นๆ และจดจุดปัญหาหลักๆของเราไว้ สองสาม จุด ขั้นตอนที่สอง สร้างขอบเขต อ่านประเด็นเหล่านี้ทีละประเด็น และดูว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้าง เพื่อสร้างและโครงสร้างเพิ่มเติมเต็มให้กับตัวเราเอง เราสามารถทำอะไรเพื่อปกป้องตนเองและพลังงานของเราในสถานการณ์เหล่านี้ นี่คือตัวอย่างบางส่วนของขอบเขตที่เราสามารถกำหนดไว้เพื่อช่วยให้เราในการเริ่มต้น ขอบเขตที่มีพลัง วางเกราะที่มีพลังรอบๆตัวเรา ทำให้ออร่าของเราเปื้อน หรือการสวมคริสตัลป้องกัน ล้วนเป็นวิธีที่ดีในการกำหนดขอบเขต ที่ปกป้องพลังงานของเราจากความคิดเชิงลบและอารมณ์ของผู้อื่น เพื่อให้ขอบเขตแห่งพลังมีประสิทธิผล จะต้องฝึกฝนทุกวันหรือบางครั้งหลายครั้งต่อวัน การบอกว่าไม่ เมื่อเราชัดเจนกับขอบเขตของตนเอง เราจะปฏิเสธคนอื่นได้ง่ายขึ้น เมื่อพวกเขาขอให้เราทำบางอย่างที่ข้ามขอบเขตของเรา ขอบเขตชีวิตการทำงาน การไม่ผสมผสานชีวิตการทำงาน และชีวิตส่วนตัวของเราเป็นขอบเขตที่ดีในการสร้าง เช่น หากเพื่อนโทรหาเราที่ทำงาน และทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจ ให้กำหนดขอบเขตและบอกพวกเขาว่า เราจะคุยกับพวกเขาหลังเลิกงาน หากเจ้านายของเราถามเราเกี่ยวกับสิ่งที่เราทำในช่วงสุดสัปดาห์ และเราไม่ต้องการเปิดเผย ให้กำหนดขอบเขตด้วยการให้คำตอบสั้นๆ หรือคลุมเครือที่เรารู้สึกสบายใจ ขอบเขตกับเด็กๆ การสร้างขอบเขตกับเด็กๆ ก็มีความสำคัญเช่นกัน และช่วยให้เราได้มีเวลาให้กับตนเองบ้างด้วย ขอบเขตง่ายๆ เช่น การบอกลูกว่าอย่าขัดจังหวะเวลาที่เราคุยโทรศัพท์อยู่ หรือให้เคาะประตูก่อนเข้าไป ล้วนเป็นวิธีเล็กๆน้อยๆ ที่เราจะกำหนดขอบเขตที่ดีได้ และไม่รู้สึกว่าลูกๆของเรากำลังบงการชีวิตของเราอยู่ ขอบเขตความสัมพันธ์ การสร้างขอบเขตในความสัมพันธ์ของเราเป็นสิ่งสำคัญ ขอบเขตอาจรวมถึงสิ่งต่างๆ เช่น การมีคู่สมรสคนเดียวหรือเพียงแต่เราต้องการใช้เวลาร่วมกับเพื่อนๆ ทุกคืนวันศุกร์ การกำหนดขอบเขตในความสัมพันธ์ยังเป็นวิธีที่ดีเยี่ยม เพื่อให้แน่ใจว่าเราจะไม่สูญเสียตนเองหรือรู้สึกว่าอีกฝ่ายถูกครอบงำ ขั้นตอนที่สาม ปฏิบัติตามด้วยผลที่ตามมา ส่วนที่ยากที่สุดในการสร้างขอบเขตคือการดำเนินตามไปด้วยผลที่ตามมา หากผู้คนในชีวิตของเรายังคงฝ่าฝืนขอบเขตของเราหรือขาดความเคารพต่อพวกเขา เราอาจจะต้องลบพวกเขาออกจากชีวิต หรือวางผลกระทบที่เหมาะสมอย่างไรก็ตาม ผลที่ตามมาเหล่านี้มักแสดงออกผ่านการกระทำของเราเท่านั้น ตัวอย่างเช่น หากเราบอกคู่รักของเราอย่างชัดเจนว่าเราไม่ต้องการไปงานนี้ และพวกเขาก็ใส่ชื่อของเราไว้ในรายชื่อแขก เราก็รักษาขอบเขตของตนเองได้ด้วยการไม่ไป หากเจ้านายของเรายังคงกดดัน หรือถามเรื่องส่วนตัวกับเรา เราสามารถมอบหมายงานให้กับฝ่ายทรัพยากรบุคคลหรือผู้บริหารระดับที่สูงกว่าได้ แน่นอนว่าผลที่ตามมาจะขึ้นอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่การยึดมั่นและกำหนดการเป็นวิธีที่ดีในการยืนหยัดขอบเขตของเรา ขั้นตอนที่สี่ รักษาความยืดหยุ่น แม้ว่าการมีขอบเขตที่มั่นคงจะมีความสำคัญ แต่การรักษาความยืดหยุ่นและเปิดรับแนวคิดและแนวทางแก้ไขใหม่ๆ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นกัน การสร้างขอบเขตในชีวิตมากเกินไป อาจทำให้เรารู้สึกอึดอัดหรือนิ่งเฉย ดังนั้น พยายามมีความคล่องตัว และมีพื้นที่หายใจบ้าง เราจะเป็นผู้ตัดสินที่ดีที่สุดว่ามีกี่ขอบเขตที่มากเกินไป เราอาจจะพบว่าสำหรับคนบางคนที่เราต้องการขอบเขตมากกว่าคนอื่นๆ เมื่อเราเริ่มกำหนดขอบเขตในชีวิตได้ดีขึ้น เราจะค้นพบสิ่งที่เหมาะสมสำหรับตัวเราเอง ท้ายที่สุดแล้ว การสร้างขอบเขตที่ดีในชีวิต คือการเรียนรู้ที่จะรักตนเอง เมื่อเรารักและเคารพตนเองอย่างแท้จริง ขอบเขตที่เราต้องสร้างจะเกิดขึ้นตามธรรมชาติ และแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะประนีประนอมต่อตนเองและพลังงานของเรา หน้าที่ของเราจะต้องปลดปล่อยตนเองด้วยการขยายขอบเขต แห่งความเมตตาให้กว้างขึ้น เพื่อโอบรับสิ่งมีชีวิตทุกชนิด ตลอดจนธรรมชาติและความงามของมัน การเป็นอิสระนั้นมิใช่เพียงการปลดโซ่ตรวนของตนเท่านั้น แต่เป็นการดำเนินชีวิตในลักษณะที่เคารพและเพิ่มพูนเสรีภาพของผู้อื่น จงเปิดเผยตนเองสู่ความกลัวที่ลึกที่สุดของเรา หลังจากนั้นความกลัวก็ไม่มีพลัง และความกลัวอิสรภาพก็ลดน้อยลงและหายไป เราจะมีอิสรภาพ โปรดจำไว้ว่าความจริงจะทำให้เราเป็นอิสระ แต่ก่อนอื่นมันจะทำให้เราเป็นทุกข์ สิ่งที่เรากลัวที่สุดไม่มีพลัง ความกลัวของเราคือสิ่งที่มีอำนาจ การเผชิญหน้ากับความจริง จะทำให้เราเป็นอิสระจริงๆ ขอทุกท่านมีความสุขจากหัวใจที่ตื่นรู้ และยิ่งใหญ่ และนี่คือวิธีกำหนดขอบเขต พลังงานของตัวคุณเอง จงเดินทางไปถึงเป้าหมาย แห่งความสำเร็จในทุกๆมิติให้จงได้ และสิ่งที่คุณต้องระมัดระวังตนเองนั่นก็คือ ขอบเขตใดก็ตามแต่ที่ไม่เกี่ยวข้องกับตัวเรา จงปกป้องพลังงานของตัวเราเองให้ดี ขอให้ทุกท่านมีความสุขจากหัวใจที่ตื่นรู้และยิ่งใหญ่ เจริญสุขเจริญธรรม มีบารมีสูงยิ่งยิ่งขึ้น บันทึกเสียงโดยแม่ครูน้อยเทวดาประจำตัว แม่ครูน้อยประตูธรรมห้าหนเหนือ ครูผู้ถ่ายทอดพุทธศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ทางจิต ครูผู้เรียกญาณบารมี ให้ผู้คนได้พบเจอเทวดาประจำตัวมากกว่า เจ็ดร้อย ชีวิต ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และการกดแชร์ออกไป ให้จิตวิญญาณที่หลับไหลได้มีโอกาสได้ตื่นรู้ค่ะ ฟังมาถึงท้ายคลิปนี้ โปรดใส่หมายเลข สองแปด เป็นกำลังใจให้กับห้องเรียนกันดีกว่าค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ